ครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการใช้งานตู้ VACUUM OVEN นะครับรุ่น DZF-6090 นะครับตู้ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับเริ่มทำอุณหภูมิตั้งแต่ RT บวก 10 นะครับถึง 200 องศา นะครับ มาดูตัวตู้กันนะครับ นะครับ ตัวตู้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีเกของวัคคัมนะครับ ตัว ปล่อยอากาศออกนะครับ เวลาเราต้องการเปิดตู้นะครับ ปล่อยอากาศออกนะครับ แล้วก็จะมีดิสเพลย์นะครับ2อัน นะครับ2หน้าจอนะครับด้านล่างนะครับ จะเป็นแวคคัม นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์นะครับ เปิดปิด นะครับ เปิดปิดตัวแรกเนี่ยสำหรับเปิดปิดตัว ดิสเพลย์หรือว่าตัวทำอุณหภูมิ นะครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นเปิดปิดการทำงานของปั๊ม นะครับ เปิดปิดการทำงานของปั๊มแล้วก็จะเป็น ฟิวส์นะครับแล้วก็จะเป็นสาย power นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูข้างในตู้กันนะครับ ก่อนเปิดตู้นะครับเราต้องหมุน นะครับเจ้าตัวลูกยางนะครับ ไล่แวคคัมออกให้หมดก่อนนะครับเราถึงจะสามารถเปิดตู้ได้ โอเคนะครับเมื่อไล่หมดนะครับเราก็เปิดประตูนะครับ ประตูนะครับเปิดให้บิดด้านขวานะครับ เปิดออกมานะครับ จะเป็น จบครับนี่จะเป็น ภายในตู้นะครับ ส่วนเจ้าหน้าจอนะครับสองอันนี้ก็จะคุม นะครับอุณหภูมิของถาดนะครับ ชั้น1และชั้น2นะครับ จะมีหัวฮีเตอร์อยู่ นะครับด้านใน นะครับเวลาเราใช้งานตู้เราก็ปิด ฝานะครับบิดลง นะครับ แล้วเราก็มา ปิดรูอากาศก่อนนะครับถ้าเราต้องการจะแวคคัม มาเปิดสวิตช์ตัวนี้ นะครับเครื่องก็จะทำการแวคคัมนะครับ ปิดสวิตช์เครื่องก็จะหยุดนะครับ ทีนี้ มาดูการตั้งค่านะครับ ดิสเพลย์นะครับตัวนี้ วิธีการตั้งค่านะครับก็ให้เรากดเครื่องหมายลูกศรวน1ครั้ง นะครับ ตัวเลขนะครับ ด้านล่างนะครับ จะโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวด้านบนจะเป็นตัวอักษร SP ก็คือให้เราตั้งค่าอุณหภูมิที่เราต้องการใช้งาน นะครับ วิธีตั้งค่าก็กดปุ่มลูกศรเพื่อเปลี่ยนหลักนะครับ ปุ่มลูกศรขึ้นลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ยืนยันแล้วก็กดลูกศรบน 1 ครั้ง นะครับ ก็จะมาที่เมนู ST นะครับ ST ก็คือการตั้งค่าเวลานะครับ เริ่มตั้งค่าตั้งแต่ 1 นาทีถึง 9,999 นาที นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการตั้งเราก็ปล่อยให้เป็น 000 นะครับ แล้วกดเครื่องหมายรูป อักษรบน 1 ครั้งนะครับ ก็จะออกมาหน้าจอปกติ เครื่องก็จะเริ่มทำนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ 80 70 นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ 80 แล้ว นะครับ การตั้งค่าของ2ตัวนี้เหมือนกันนะครับ แนะนำให้ลูกค้าตั้งค่าให้เท่ากันนะครับ ตั้งค่าเท่ากันก็คือกดลูกศรเข้าไปนะครับ เราจะเปลี่ยน 70 เป็น 80 นะครับ กดลูกศรด้านขวาเปลี่ยนหลักนะครับ กดลูกศรขึ้น 80 นะครับ ยืนยันก็กดลูกศรวน1ครั้งนะครับ ก็จะไปที่ ST นะครับ เราไม่ต้องการตั้งเวลาก็กด ST กดลูกศรบน1ครั้งนะครับ ก็จะออกมาสู่หน้าจอปกติ ด้านล่างคืออุณหภูมิที่เราเซตไว้ ด้านบนคืออุณหภูมิที่ภายในตู้นะครับ ที่กำลังทำอยู่ขณะนี้นะครับ สำหรับการใช้งานเครื่องนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ